ก็สวัสดีครับผมวันนี้เรามา รับบทเชฟกระทะเหล็กนะครับผม 1 วันนะครับผม ไป play เลยนะครับ Single Player Multiplayer Character Job อุ้ย เดี๋ยวเรา ไป Single Player ก่อนแล้วกันครับ Free Play หรือ Normal เอาระดับ ไม่ใช่ เกม Range Medium แล้วกัน Start Normal อ๋อ โอ้ มีให้เลือกเยอะเลย ครับ เบอร์เกอร์บาร์ อันนี้เป็น Henry Hot Dog นะครับผม ร้านพิซซ่า ร้านไก่ทอด Mexican food แล้วก็เป็นอะไรอะ แซลมอน แซนด์วิชนะครับผม แล้วก็เป็น ร้านไอศครีมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ แฮมเบอร์เกอร์ก่อนไหม มันน่าจะง่าย เริ่มจากอะไรอะ มันนี่ โอ้ว้าว ลูกค้า สวัสดีครับ รับอะไรดีเอ่ย Ready to order โอเค เป็นอะไรอะ แฮมเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ เบคอนชีสเบอร์เกอร์โอเค เราไปทำ แฮมเบอร์เกอร์ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากอะไรดี เริ่มจาก อันนี้คือเนื้อ โอเค อันนี้เป็นเบคอน โอเค beef เนื้อ อันนี้เป็นแป้งนะครับผมที่เรา อุ๊ย ไม่มีใครเห็นเมื่อกี้ โอเค หลังจากนั้น เปิดตู้ครับผม เตาอบใช่ป่ะ ปั๊บ 4 ชิ้นนะครับ 4 คน เฮ้ย วาง โอเค 4 ชิ้นเดี๋ยวดิ อุ๊ย โอเค แล้วก็กดปุ่มครับ รอ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอา เนื้อนะครับผม อุ๊ย ความสะอาด ไม่มีเลย อุ๊ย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  อุ๊ย ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่คืออะไร ชีสเหรอ ใช่ไหม โอเคอ๋อโอเค โอ้โห นี่คือชีสแฮมชีสโอเคโอเค <laughs> ลูกค้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกัน <laughs> โอ้โห คุณหนีออกจากร้าน พวกมึงทำกันกินเองเลย <laughs> มึงทำกินกันเอง เอ้า ออกจากร้านไม่ได้ คืออะไรอ่ะอ๋อหลังบ้านอยู่นี่โอเคไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> ร้านใครร้านใครเอ้ามันไม่ให้เราไปวะทุกคน คืออะไรคืออะไรคืออะไรกินเสียงสัญญาณเตือนคืออะไรครับ โอเคโอเคโอเค อ๋อ รับออเดอร์ต่อครับรับอะไรดีครับอ๋อ ready to order ครับผมมาเลยครับผมเอาเป็นอะไรดีครับผมเบอร์เกอร์ชีสนะครับผมได้ได้ครับได้ได้รอสักครู่นะครับปกติครับผม <laughs> สถานการณ์ปกติครับ ก็คือเบอร์เกอร์อันนี้ก่อนสไลด์ฮะอ๋อนี่คือสูตรโอเค นี่ไงวิธีการดูถูกปะ ก็คือเอาขนมปังอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ย <laughs> ครัวคือไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไม่แล้วตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ โอ้โห จับหนูมือเปล่าครับ เสียเนื้อนะครับผมเสียของได้ไงเนี่ย นะครับผมเอามาย่างต่อครับผม ร้านนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับผม นะครับผมกำลังดีครับผมกำลังเกรียมนะครับผม โอเค ครับผมเริ่มแล้วครับผมเริ่มไหม้นะครับผม <laughs> โอเคครับผม โอ้วันนี้ลูกค้าเยอะนะครับผมก็ เป็นธรรมดาครับ ที่ร้านเราจะต้อง รีบขายเนื้อนะครับผมรีบแบบเหมือนของหมดจะหมดอายุอะนะครับผม เราต้อง <laughs> เราต้องรันงานให้ไวครับผม โอ้ยเนื้อไปอยู่ข้างเตาได้ไงสกปรกนะครับผมไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเสียคุณภาพนะครับเนี่ย โอ้โหแล้วจับด้วยมือเปล่านะครับ โอเค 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 โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการเสิร์ฟเลยนะครับ ครับ โอเค แต่วางนิดนึง นิดนึงครับผม โอเค โอ้โห ดูอ่อนแรงนะครับ โอเค ไม่ใช่ โอ้ยยังไม่สับเลย โอ้ชิ้นนู้นมา <laughs> โอเคครับ อ๋อ ลูกค้าเริ่มมาครับผม เริ่มไม่เป็นไรครับผม ร้านเรายินดีต้อนรับทุกคนครับ อุ๊ย ครับผม ธุรกิจจะไปรอดไหมเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเป็นแป้งท็อป โอเค นั้นอ๋อโอเค ร้านปกติครับผม อย่า <laughs> นั่งเฉยๆนะครับ โอเค โอเคครับทุกคน <laughs>